คน
ไก่ในนี้เหรอ
ว้า
อ่าเขาเรียกอะไรนะปูม้าเหรอเขาแกะมาแล้ว
ปูเฉยๆเนาะทะเล
ดินว่นเลย หอยแครง แล้วก็นี่โอ๊ต ร้อยหนึ่งอันนี้สามร้อยอันนี้ร้อย
สนามมันไม่ให้ผมเป็นเลย
สวยดีนะเนี่ยถนนเส้นเนี้ย
สวยสะอาดสะอาด แล้วก็ปอนวีด
มากับทหารก็นี่นะเนาะโอ้ยนี่
หาดดงตาล
สวยอ่ะ
นาวีถ่ายไว้แล้วส่งมาให้ด้วยนะ
เออ
ในที่สุดเราก็เจอทะเล
เจอแล้วทะเลหาดดงตาลนะ
เห็นที่นี่ป้าระยองอะเด็กที่ไปเล่นน้ำจมน้ำอะ
อืม
ที่ไหน
อันนั้นหาดแสงจันทร์
ระยอง
มันเป็นเองกระทะ
ตาลนี่
ดงตาล ดี
มานอนเล่นตรงนี้ได้นะเห็นไหมมีนวดด้วย
เออว่ะมานวดกันเถอะ <laughs> อยากนวดเดี๋ยวพรุ่งนี้มานวด เอ้ยสวยว่ะ
นาวีถ่ายแล้วส่งมาไว้ด้วยนะ
อากาศเย็นๆ อืม
โอ้ยเปิดอยากเปิดหน้าต่างอะจิ๋ว
เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่าง
อยากเปิดหน้าต่างก่อน
ค่อยไป ค่อยไปหาดดงตาลก็สวยนะเนี่ย อันนี้เรืออะไรเอ่ย เราไม่ออกไปเดินชิลสักนิดเดียวจิ๋ว
แล้วก็
สวยก็บะสวยพอๆกับหาดบางสะเลเลยนะ
เยอะ
หาดบางสะเลมันเยอะไงคนมันเยอะแยะเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ นี่ไงตรงนั้นมันมีป้ายหาดดงตาล โอ้มันจอดรถไม่ได้เนาะ
นี่มีที่จอด
อ๋อนี่ไงจอดตรงนี้ตรงนู้นจอดแป๊บนึง เออ กองเรือยุทธการ กรมทหารเนาะ อันนั้นท่าเรือเนาะ อ่าอ่าวดงตาลเขาเรียกอ่าวดงตาล
เดี๋ยวเปิดเสียงละเอียด
เทียบท่าเทียบเรือบก กร
มันจอด
อ่าวกลางอ่าว
เทียบเรือไปไหนอ่ะไปเกาะไหน
ก็ไปเกาะอะไรก็ไปออกเกาะนู่นเกาะอะไรอะจิ๋วตรงนู้นน่ะ
เกาะขาม
อ๋อเกาะขาม
โอ้ยเกาะขามก็
แล้วเกาะแสมสารอยู่ตรงไหนที่เราจะไปกัน
สมัยสารอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวค่อยไปไปให้หมดอ่ะ
เห็นไหมบ้านพักริมเกาะ
เอาทำไมเอ็งไม่จอดตรงนั้นวะ อุ้ยสวยว่าหาดเนี่ยน่าไม่เคยมาเลย
ยาวด้วยเนาะใหญ่
อืมแต่คนไม่ค่อยเข้ามาเที่ยวเนาะส่วนใหญ่คนในพื้นที่อ่ะ เขาไม่กล้าเข้ามาเลยเขาเห็นทหารหน้าป้อมยามเขาก็ไม่กล้าเข้า
มันมีแต่ทหารเข้าเนี่ยรถทุกคันจะมีป้ายหมด
อืม
อันนี้ก็จะตะเบะเรา
แต่ประชาชนทั่วไปก็เข้ามาเที่ยวได้ใช่ปะดูดิสวยมาก
ได้เฉพาะอันที่มีตลาด แล้วตลาดจะอยู่แค่ตรงนี้สุดแค่นี้
โอ้ มีทหารสลูตตลอดทางเลยอ่ะ
เป่านกหวีดทหาร เป่านกหวีด
เอานกหวีดให้อีก นี่ไงจอดตรงนี้ก็ได้มั้ง
เดี๋ยวดูตลาดก่อนว่ามีป่ะ ถ้ามีตลาดก็เดี๋ยวลงไปเดินริมตลาดไม่งั้นตลาดตั้งแล้ว
เออ
เห็นปะตลาดตั้งแล้วหาที่จอดรถ
อ๋อมีตลาดใช่ไหมเออนี่จอดตรงนี้นี่ข้างกระบะสีฟ้า
ผมเดินไกลแล้ว
เหรอ
ใช่นู่นตลาด
มันมีที่จอดอีกปะล่ะ มาเที่ยวหาดดงตาล
ถ่ายรูปผมด้วย
กล้องนายช้อนถ่ายมา
อะไรปีนไปถ่ายตรง
ไม่มี
โอ้ยทำงานหนัก
ระวังร่วง
เออตรงนี้มันสูงโอ้โหสูงกันนะเนี่ย อันนี้ก็ลอยกระทงกันเหรอหรือขยะเต็มไปหมดเลย เขาเอาหินมาเทเนาะไม่ให้ไม่ให้น้ำทะเลเนี่ยเนาะกำแพงหนา
ใช่เขากำลังจัดสภาพหาดไง
เออถ้าเกิดเขาใส่เขาใส่หินหมดตรงนี้มันก็จะแบบเดินเล่นได้เนาะ อันนู้นแหลมอะไรเนี่ยหาดอะไร
อ่าสมัยครับ
อ๋อที่เราจะไปกันเกาะแสมสารใช่ไหมอันนั้นเกาะขาม
ใช่ นู่นนู่น ใช่ นั้น ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเมาเมาเมาเรือไปเที่ยวเขาจะพาเราไปเกาะขามไหม
ไม่เขาจะอยู่ละแวกทหารทหารพื้นที่ทหารเขาซ่อมเรือกันอยู่นู่นอู่เรืออยู่นู่นเห็นปะ
อ๋อ เออ
นี่ก็อู่เรือนี่ก็อู่เรือเรือจอด
อืม ไปเดี๋ยวเราไปเดินตลาดนัดกันตรงนี้ ตลาดนัดจัดแล้วเนี่ยตลาดริมทะเล ตลาดริมทะเล อากาศชิลๆอืมไปไปเดินเลย เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรขายมั่ง โอ๊ตหอยแครง
ได้นะคะ
เอา ซื้อหอยแครง
อะไรดีคะลูกค้า เอาแบบไหนดีคะ
เอา
สุกไหม
ลวกลวกด้วยใช่ไหมคะสุกค่ะ
ลวกด้วยแกะให้ด้วยค่ะ
เอาสองโลค่ะ อากาศชิลริมทะเล
ของมันปูนาครับมันปูมันกุ้งจ้าปูนาย่างปูนาดองครับ
เอิร์ธเอิร์ธ
ของมันปูไปทานไหมครับ
ดูกระดอง
เป็นมันปูไข่ปูครับ มันปูกับมันกุ้งครับ
อ๋อ เอาอย่างนี้เราไปกินไหม เอาอันนี้อันอันนี้
ปูนา นะครับไข่ปูนาย่างเนาะ
โอ๊ตเอาตังค์เอา อยากลองชิมปูนาปูนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปูนาแท้เลย
อ๋อปูม้า หกสิบบาท อากาศดีเนาะ โอ้ยชิลเลยนะหลงนั่งขายของริมทะเลแบบเย็นชิลๆดีมากเลย กินปูปูม้า อันนี้ไก่ย่างนะ ดูสิบรรยากาศเป็นไง ริมทะเล สามกระปุกร้อยยี่สิบหอยนางรม ซูชิ กิน ชิลมากเลยอ่ะริมทะเลเนี่ยอะไร ก็คุณลวก เดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่อ คือทางเรือลงใช่ไหมโอ๊ต หรือเขาสไลด์ลงอะไรตรงนี้ โอ้อากาศดีชิบ มีหมึกย่างด้วยโอ๊ต อ่า ปลาย่างไส้กรอก ลูกชิ้น
เฮ้ยคนสวย เวลาเมมเมอร์
ซูชิ น่ากินมากเลย อืม จีนก็มี ตลาดริมทะเลตรงนี้แบบฟินมากเลย อยากมาเดินทุกวันเลยอ่ะ
ไข่ยำไข่แมงดามีจ้า
โอ้ น่ากิน อันนี้แมงดา ชิวๆริมทะเลค่ะ อากาศดี
นี่ก็ร้อยเดียว
เอาสามร้อยป่ะ ละร้อยเองอ่ะ ซื้อไปให้แม่เองด้วยตัวหนึ่ง กำดอกไม้เนี่ย อืม อะ ลองดูดิ
ตัวเนี้ยคือ แนวพี่น่าจะใส่ได้ เหลือตัวเดียว
ใหญ่แล้วเหรอเนี่ย
เอาเลย
อันนี้ล่ะใหญ่ไหม
ของใคร
องนะ
อุ้ยสีฟ้าก็สวยนะ ฟ้าขาวอ่ะ
สีฟ้าไม่ค่อยมีคนใส่แล้ว
เออใส่ไป ได้จ้ะ
แล้วก็สีฟ้าตัวนึง สวยแล้ว หาซื้อเสื้อไปเที่ยวทะเลกัน เสื้อผู้ชายผู้ชายนะ สวยเปล่า ทะเล แล้วก็กางเกงช้าง กางเกงใส่เที่ยวทะเล โอ๊ตถือเอา thank you
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณจ้า thank you จะออกแล้วนะ สวยดีในเนี้ย
เนี่ยทางนี้ก็บ้านพักเนี่ยสนามกีฬาโรงเรียน
บ้านพักทหารเนาะอ่าวดงตาล
ใช่ เนี่ยเขาเรียกกองยุทธการ
ซึ่ง อืม
มีทั้งโรงเรียนเด็กเล็กมีทั้งสนามกีฬาทั้งอะไร
ดีนะเขาเปิดตลาดเล็กๆตรงนั้นแบบให้พ่อค้าแม่ขายได้ได้ได้แบบว่ามาหากิน
ใช่ ถูกด้วยนะของ
อืม
แต่ก็มีบางร้านแหละแพงธรรมดาอยู่แล้ว
อืม กรมทหารก็จะมีทหารโบกรถตลอด เออ เนี่ยนะ
เฮ้ยโอดำเองใส่กระดูกไก่
หายแล้ว
ปู
ในนี้เหรอ
ว้า
อ่าเขาเรียกอะไรนะปูม้าเหรอเขาแกะมาแล้ว
ปูเฉยๆเนาะปูทะเล
เออ แล้วก็เนี่ยหอยแครง จัดของโปรดเลยพรุ่งนี้จะท้องเสียไหมโอ้ยเพื่อนมา ดินว่อนเลย หอยแครง แล้วก็นี่โอ๊ต ร้อยหนึ่งอันนี้สามร้อยอันนี้ร้อยหกสิบอันนี้เท่าไหร่หกสิบบาทปูมา
ปูนา
เออปูนา จัดอย่างนี้ก่อนเลยอาหารมื้อแรก
น้ำจิ้มจ้า
พอแล้ว
ไก่ทอดจ้า
โอ้โห อ่ะ เอ้ามันมีแค่นี้เองเหรอโอ๊ต
เออเขาแกะไว้
โอ้โห ไม่คุ้มเลยเนาะ นี่นะ อืม อืม กินเถอะมันเป็นไงนะ เอาแซ่บๆก็เรียกอะไรนะขาปู
อะไรกันเชียง
ขาปู
กันเชียงปู
อืม อร่อย ไม่กินหัวกุ้งเหรอ
แต่มีปูตัวมีอยู่แค่นี้
อืม
แต่หัวใหญ่มาก
ธรรมดา
กุ้งตัวตัวใหญ่ๆย่างมาแล้วเนาะ อืม อืม จิ้ม ยำยำ ไก่ขายไม่ออก